พาไปดูที่จีนกันหน่อยครับท่านผู้ชมฮะการไลฟ์สดขายของหรือที่เรียกว่า live commerce เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะฮะแล้วการไลฟ์แบบนี้เนี่ยมันขายได้ทั่วโลกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ไลฟ์สด แล้วพูดได้หลาย ๆ ภาษาตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยนะครับโดยสื่อของจีน China Media Group รายงานนะครับว่าท่ามกลางธุรกิจอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนที่กำลังเฟื่องฟูในจีนครับบรรดาคนที่ทำหน้าที่ไลฟ์สดขายของเนี่ยนะฮะก็กำลังเป็นที่ต้องการมากเลย อย่างเช่นจูเหมียวอิงนะครับทำหน้าที่ไลฟ์สด สามารถขายสินค้าจากบริษัทต่างๆ ให้กับลูกค้าทั่วโลกมาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว คือเธอไม่ได้ประจำขายให้กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะฮะแต่คนเนี่ยมาจ้างเพื่อให้เธอไปทำหน้าที่คนไลฟ์ขายของในหลาย ๆ แบรนด์นะครับ เธอบอกว่างานนี้เป็นงานที่เหมาะกับเธอมาก แล้วก็ยังได้รับค่าตอบแทนดีด้วยครับ โดยบริษัทที่บริหารจัดการบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโต แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น คือถึงขนาดว่ามีลักษณะของเอเย่นต์นะฮะ
ค่ะ
ที่รวบรวมคนที่ทำหน้าที่ไลฟ์สด
อืม
และพูดได้หลาย ๆ ภาษา
ค่ะ
และบริษัทไหนสินค้าไหนต้องการก็มาจ้างบริษัทนี้เนี่ยแล้วบริษัทนี้เขาก็มีทีมงาน
ค่ะ
มีคนไลฟ์สดอยู่เพียบเลยนะฮะท่านผู้ชมธุรกิจเนี่ยกำลังเติบโตครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับพิธีกรไลฟ์สดภาษาต่างประเทศ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่ตอนนี้นะฮะมีเป็นร้อยคนเลย บางคนก็เป็นคนรุ่นใหม่เพิ่งจบมา บางคนทำงานด้านการศึกษา และสถาบันกวดวิชา มีความเชี่ยวชาญทางภาษาสูงนะครับข้อมูลจากแพลตฟอร์มรับสมัครงานออนไลน์เจ้าพิน ดอท คอม เนี่ยนะบอกว่าในไตรมาสแรกปีนี้ครับมีตำแหน่งคนไลฟ์สดขายของสินค้าข้ามพรมแดนในจีน เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
พูดง่ายๆคือคนต้องการคนอาชีพในกลุ่มเนี่ยเยอะมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เลยเข้าไปหางานหรือไม่ก็ไปฝากโปรไฟล์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ